สวัสดีครับ เที่ยวทำกินกับนายแบงค์ตุ้ย คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำอาหารอีกแล้วครับท่านเมนูที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือว่าหอย หอยจูบหรือว่าหอยขมครับนี่หอยจุบ หรือว่าหอยขมอ้าวอันนี้ตัวนี้ไม่ได้ตัดเลย <laughs> หลงแน่เลย นี่ครับมีหนึ่งตัวที่ไม่ได้ตัดปกติเขาจะตัดก้นนะตัดก้นหอยหรือว่ากกก้นหอยนะครับมันจะ อรรถรสของมันคือจุบ เมนูวันนี้อ่อมหอยครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเครื่องแกงมีอย่างของโอ้สองตัวนี่บริตัดนะครับ สามตัวครับบริตัดครับ สี่ตัวครับโอ้หลายตัวอยู่ครับ สงสัยน้องเขาจะ ตัดตัดมั่งไม่ตัดมั่งครับสลับกันครับนี่ครับนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับอ่อมหอย
อันดับแรกครับมาดูเครื่องแกงครับมีพริกแห้งจะไคร้หอมแดงครับเครื่องแกง มีแค่นี้นะครับ เครื่องแกงเขาก็จะเอาไปโขลกกับใส่เข้าไปในโคกครับ โขลกโขลกจะไคร้ก่อนครับตำตำ ตำให้พอแหลกครับตำตะไคร้ ตำพริกแห้ง หอมแดงนะครับ ตำเครื่องให้เข้ากันตำไปครับ ตำให้พอหยาบหยาบ แหลกแหลกก็ไม่ได้ แหลกเท่าไหร่ครับหยาบหยาบเพราะว่าก็เป็น เมนูอ่อมหอยทางภาคอีสานครับ เขาเรียกว่าอ่อมหอย อ่อมหอยขม หอยจูบบ้านเขาห้องหอยจูบ หอยขมว่าหอยจุ๊บครับ ตำไปเรื่อยๆครับตำตะไคร้ตำ พริก แล้วก็ สุดท้ายก็ตำหอมแดงใส่หอมแดงที่หลัง เพราะว่าจะไคร้ตำก่อนนี่จะไคร้จะตำยากตำยากหน่อย จะไคร้กับพริกอ่าตำจะไคร้กับพริกได้ตีแล้วก็ใส่หอมแดงครับ ใส่หอมแดงลงไปแล้วก็โขลกต่อครับ โขลกเสร็จแล้ว เอาละครับ นี่ครับพอแหลกได้ตีเขาก็ นำลงไปคนในหม้อ สูตรนี้เอาไปเห็นเขาบอกว่าไปคนกับในหม้อนะครับปรุงรสอย่างให้เรียบร้อย เอาพริกตีตำโขลกเรียบร้อยใส่คนลงไปในหม้อ แล้วก็เติมน้ำล้างโคกเข้าไปให้มันจักหน่อยนะครับน้ำล้างโคก ความอร่อยอยู่ที่น้ำล้างโคกนี่ครับ น้ำล้างโคกที่เราตำน้ำพริกนะครับใส่เข้าไป น้ำล้างโคกอย่าให้ขาดเนี่ยยกเทเข้าไปในหม้อเลยซึมเข้าไป แล้วก็คนหรือว่ามนุษย์โคเลโคเล ปรุงรสครับ ปรุงรสไปเลยทีเดียวเลยครับ อ่อมบักหอย เออ ของห้องอ่อมบักหอย เรียกว่าอ่อมหอย หอยจูบ หอยจุ๊บ หอยขม แล้วแต่ใครจะเรียก แล้วแต่สไตล์ใครจะถนัด ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ บ่มีข้าวเบื่อ ปกติเขาจะตำข้าวเบื่อหรือว่าข้าวมา ข้าวเตี๋ยวข้าวมา ข้าวข้าวเบื่อมาตำใส่ ข้าวบ่มีก็ใส่ข้าวคั่วได้ครับ บ่เป็นหยังครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ นี่ครับ เปิดกระปุกน้ำปลาร้า ตักน้ำปลาร้าเข้าไปครับ ใส่เข้าไป ปรุงรสไปเลยครับ ทีเดียว ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป ใส่น้ำปลาร้าปรุงรสแค่สองอย่างครับ มีน้ำปลาร้ากับชูรสนี่ครับ ชูรสครับ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วแต่ชอบสไตล์ใครสไตล์มันครับ คนไหนไม่กินไม่ต้องใส่ แล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหอยมันก็จะออก อันนี้ผักที่เราจะใส่อ่อมบักหอย มีต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวครับ เสร็จแล้วก็นำขึ้นมาตั้งไฟครับ เปิดจุดแก๊สตั้งไฟคนไปเรื่อยๆนะครับ การอ่อมบักหอยก็ต้องคนไปเรื่อยๆ มาอันมันข้าวคั่วมันจะติดก้นหม้อครับ มันจะแห้งติดก้นหม้อ เราก็ตั้งไฟคนไปเรื่อยๆ คนไปคนมาแล้วก็น้ำหอยมันก็จะออกมาแล้วก็จะมีน้ำ แต่เดี๋ยวก็จะเติมน้ำเข้าไปให้มันน้อย ให้มันออดเจาะแอะแจะ อ่อมบักหอยเป็นเมนูของทางอีสาน แต่ถ้าตั้งเหนือนี่ก็แกงแค่หอยนะ ก็คล้ายๆกันแต่ตั้งแกงแค่หอยนี่จะผักเยอะหน่อย ตั้งเหนือ นี่อ่อมบักหอยทางอีสาน ก็มีใส่ผักเท่าที่ใส่ได้ครับ เราก็ตั้งแล้วนี่ครับ แล้วก็มาหั่นผัก หั่นผักชีลาวนี่ครับ ชีลาวที่เราจะใส่อ่อมบักหอย หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนครับ แล้วก็ต้นหอมครับ ใส่ผักแค่สองอย่าง แต่จริงๆต้องมีเพิ่มความหอมด้วยผักอีตู่ ครับผักอีตูหรือว่าใบแมงลักแต่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกครับ เอาวัตถุดิบตามที่เรามีและเราหาได้ เผอิญไม่มีครับใบแมงลักหรือว่าผักอีตู ใส่แค่สองอย่างครับผักหอม ผักชีกับต้นหอม ใบแมงลักเพิ่มความหอมบ่มีก็บ่เป็นหยัง อ่อมบักหอยเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะครับนี่เราหั่นผักไว้เรียบร้อย แล้วก็รอใส่กลับไปกล นี่ครับคนไปน้ำก็เริ่มออกมาครับน้ำหอย น้ำหอยเริ่มออกมาพอเอาะเจาะแอะแจะนี่ครับใกล้จะสุกได้ตี คนไปคนมาจะสุกได้ตี แน่เดือดบุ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 แล้วครับ เมื่อกี้ตั้งไปสักกำ หอยที่มันจะสุกนี่มันคือว่าฝาหน้ามันจะหลุดฝาหน้าหลุดได้ที่สุกได้ที่ก็เอาผักใส่ลงไปเลยครับ ผักที่เราเตรียมไว้มีผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมครับ นี่ครับ ใส่แค่นี้แล้วก็คนครับคนให้พอผักสลด ก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับรสชาติเอารสชาติที่เราชอบครับถูกปากครับ เรากินรสไหนก็ใส่รสนั้น นี่ครับ นี่ผักสลดแล้วก็ป๊อแล้วครับนี่มันบ่มีอย่างยากแล้วคือว่าเดี๋ยวมันก็สุกไปเรื่อยๆครับผัก นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วครับอ่อมบักหอย เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟในจานกันเลยนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ อ่อมบักหอยง่ายๆครับสไตล์บ้านๆครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับผม นี่ครับทำง่ายๆครับอ่อมบักหอยลองไปทำกินทำทานกันดูนะครับ